หมู่บ้านสมชายพัฒนาบางกรวย มากับฟังก์ชัน สอง นอน สอง น้ำ หนึ่ง จอด ยี่สิบจุดหก ตารางวา ต่อเติมหลังคาโรงจอดรถเรียบร้อย สามารถนำรถจอดในบ้านได้เลย กว้างขวางสะดวก มีพื้นที่ข้างบ้านสามารถไว้ของได้ ห้องโถงรับแขกใหญ่สะอาด กว้าง มีหน้าต่างระบายอากาศได้ดี ต่อมาจะเป็นทางขึ้นบันไดชั้นสองเดี๋ยวพามาดูกันค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่หลังบ้านนะคะ มีห้องน้ำห้องครัว ตรงนี้สามารถทำเป็นมุมกินข้าวได้ค่ะ นี่คือห้องครัวต่อเติมเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวพาไปดูชั้นสองกันต่อค่ะ ข้างบนจะเป็นสองห้องนอนนะคะ ภายในตัวบ้านจะมีห้องน้ำสองห้อง อันนี้จะเป็นห้องน้ำชั้นบนนะคะ และส่วนอันนี้จะเป็นห้องน้ำชั้นล่างค่ะ ถัดมาจะเป็นห้องนอนทั้งสองห้องค่ะ กว้างขวาง มีหน้าต่างทั้งสองห้องเลยนะคะ สามารถเปิดได้เลยห้องไม่อบอ้าว ชั้นสองจะมีพื้นที่โล่งเอาไว้เป็นมุมไหว้พระหรือมุมทำงานก็ได้นะคะ ฝากกดติดตาม A Plus Home Property ด้วยนะคะ